ครับ สวัสดีครับ ช่อง lsm เก้าสิบเก้า Sport วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับ โซนยุโรปนะครับ โรมาเนียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเยอรมนีนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มีนาแล้วนะฮะ เวลาการแข่งขันตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ เยอรมนีต่อลูกครึ่งนะฮะ สถิติพบกันนะครับ เป็นเยอรมนีชนะโรมาเนียมาได้ครับ สามหนึ่ง และเป็นโรมาเนียชนะเยอรมนีมาได้นะครับ ห้าหนึ่ง นะ ปี สองพันสี่ นะฮะ ผลงานของโรมาเนียนะครับ สองนัดหลังนะฮะ เป็นชนะมาซิโดเนียมาได้ สามสอง นะครับ แล้วก็เสมอไอร์แลนด์เหนือนะ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ส่วนเยอรมันเนี่ย นัดล่าสุดนะฮะ ชนะไอซ์แลนด์มาได้ครับ สามศูนย์ แล้วก็แพ้สเปน หกศูนย์ นะฮะ แล้วก็ชนะยูเครน สามหนึ่ง นะครับ แต่คิดว่ากำลังจะกลับมานะฮะ วันนี้นะครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่ม J นะครับ นัดที่สองนะฮะ โรมาเนียเตรียมเปิดสนามนะครับ อารีนานะฮะต้อนรับการเยือนเยอรมนี โดยเจ้าบ้านโรมาเนียภายใต้การทีมของมิลันลาดอยนะครับ ขุมกำลังนักเตะส่วนใหญ่เล่นในลีกของประเทศตัวเองนะครับ แต่ทว่านะครับความเข้าใจเกมนะฮะค่อนข้างสูงนะครับ เพราะเล่นอยู่ในลีกเดียวกันนะครับ เก็บตัวง่ายนะครับ รวมตัวง่ายแล้วก็เข้าใจกันเยอะนะฮะ ล่าสุดก็เอาชนะมาซิโดเนียมาได้ครับ เก็บสามแต้มแรกสำคัญมาเลยนะฮะ เกมนี้นะครับ เจองานหินนะครับ อย่างเยอรมนีนะครับ ภายใต้การทีมของโยคินเลิฟนะครับ อยู่กับทีมมานานมากนะครับ รู้ไส้รู้พุงนะครับ แล้วก็กำลัง พัฒนานักเตะดาวรุ่งตัวใหม่ขึ้นมานะครับ ล่าสุดเยอรมนีก็ชนะไอซ์แลนด์มาได้นะครับ ซึ่งมาตรฐานเยอรมันนะครับยังดูดีเหมือนเดิมนะครับ เกมรับเกมรุกหวังผลได้นะครับ คุณภาพที่ชั้นนักเตะก็ยังแข็งแกร่งนะครับ แต่ว่านะครับเกมนี้นะครับโรมาเนียนะครับทีมเวิร์คค่อนข้างดีมากนะครับ คิดว่าไม่ง่ายครับสำหรับเยอรมันวันนี้นะฮะ มีโอกาสชนะไม่ถึงสองลูกนะครับ ราคาเยอรมนี เมื่อวานต่อลูกควบนะครับ วันนี้ไหลเป็นลูกครึ่งนะ ลูกครึ่งบวกสิบ ความแข็งแกร่งคิดว่าเยอรมนีแข็งแกร่งกว่านะครับ ที่ชนะนักเตะแต่เล่นในบ้านนะ โรมาเนียไม่หมูนะครับ นะ เหนียวแน่นและทีมเวิร์คค่อนข้างดีนะครับ โอกาสเสมอมีด้วยนะฮะ แต่อาจจะน้อยหน่อยนะครับ ถ้าถ้าโอกาสชนะคิดว่าเป็นเยอรมันนะฮะ แต่คิดว่าไม่ถล่มนะ นัดนี้คงไม่ถล่มเละเทะ สองศูนย์ สามศูนย์ แล้วครับ นะ คู่นี้ให้อยู่ในบ้านดีกว่า ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ น่าจะระวังตัวนะครับ อยู่โรมาเนียนะครับ ลองไปเลยลูกครึ่งนะฮะ จัดเลยครับ ลูกครึ่งครบสองก็อาจจะมีนะ ขอดูราคาลูกครึ่งสองอีกทีก็ได้นะครับ นะ คู่นี้จัดโรมาเนียเลยนะครับ คู่ที่สองนะครับ เราจะไปที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเหมือนเดิมนะครับ เป็นบัลแกเรียนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนะครับ อิตาลีนะครับ เวลาการแข่งขันตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ สนามซาดิโอนวาซิฟเลฟสกี้นะครับ เรทไทยนะฮะ อิตาลีต่อลูกครึ่งครบสองนะครับ ผลงานพบกันนะฮะ ทั้งสองทีมนะครับ นัดที่แล้วนะครับ เป็นอิตาลีนะครับ ชนะบัลแกเรียมาได้ครับ หนึ่งต่อศูนย์นะครับ สภาพทีมเจ้าบ้านนะครับ เฮดโค้ชนะครับ ยาเซนเปตอฟนะครับ ของบัลแกเรียครับ จัดทีมในระบบ สี่สองสามหนึ่ง นะฮะ ยังนะครับโดยโบชิดาคาเอฟนะครับสปาเดเลฟแล้วก็เปต้าซานเนสนะครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับฟากทีมเยือนนะครับอิตาลีนะฮะเฮดโค้ชโรเบโตมาชินีนะครับจัดทีมในระบบ สี่ สาม สาม ครับยังตำแหน่งด้วยวาโก้วาลตินะครับเลโดโบนุชชีลอโซอินซิเย่นะครับ ชิโร่อิโบบิเล่นะครับอเล็กซานโดฟอเรนซีนิโคโลบาเลล่านะครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับคาดว่าเกมวันนี้บังกาเลียผลงานช่วงหลังทุกรายการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้ถึงสองเกมตลอดสามนัดหลังที่ผ่านมานะครับและทำได้ดีสุดเพียงแค่ผลเสมอเท่านั้นนะครับหนึ่งเกมจากสามนัดหลังนะครับโดยคว้าชัยครับเหลือแค่เกมแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตลอดสิบเกมหลังที่ผ่านมานะครับฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสำหรับบังเกเลียนะฮะฟากทีมเยือนอิตาลีนะครับฟอร์มที่หลังกลับมาเล่นได้ดีเยี่ยมนะครับกวาดชัยมาแล้วสี่เกมหลังล่าสุดนะครับเก็บ clean sheet ด้วยตลอดสี่นัดหลังที่ผ่านมาครับทำให้กวยชัยรวมกันแล้วนะครับหกเกมตลอดแปดนัดหลังที่ผ่านมาพุ่งผลไร้พ่ายยาวนานเก้านัดนะฮะส่วนเกมเยือนทำได้ดีนะครับทำให้แมตช์นี้ครับอิตาลีดูดีกว่านะฮะถ้าต่อไม่เยอะมากเราไปอยู่อิตาลีเดี๋ยวนะครับขอดูราคาน้ำไหลทีนึง อิตาลี โอ้โห ลูกครึ่งครบสองเว้ยถ้าจะลองคู่นี้นะขอให้ลองสองลูกนะครับเดี๋ยวดูราคาทีนะ ถ้าจะต่อเนี่ย ผมว่าลองสองลูกเลยบังเกเลียนะถ้ามีลองสองลูกนะถ้าถ้าต่อมาเยอะก็อยู่อิตาลีครับลูกครึ่งนะคู่นี้ดูราคาอีกทีนะครับทีเด็ดสองตัวนะครับคู่แรกนะครับให้อยู่โรมาเนียนะลองไปเลยลูกครึ่งนะถ้าลูกครึ่งครบสองมีก็ลองลูกครึ่งไปเลยนะเจอเยอรมนีครับส่วนคู่ที่สองเนี่ยบังเกเลียเนี่ยเจออิตาลีนะครับมาต่อลูกครึ่งครบสองคิดว่าสองลูกน่าจะมีนะครับลองสองลูกเลยนะครับมีโอกาสแพ้ลูกเดียวค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับแนะนำเว็บดีๆนะครับ แอท lsm โก บริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนภายในหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ เรามีฟุตบอลหลากหลายรายการให้ท่านได้เชียร์กันนะครับแล้วก็มีหลากหลายราคาให้ท่านได้เลือกกดกันนะครับแบบนี้นะฮะราคาอาจจะมาออกมาแบบกักๆนะครับเราสามารถเลือกที่จะลองได้เต็มที่นะครับสองลูกนะ สนุกสนานแน่นอนนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับยังไงฝากช่องนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยใครเข้ามาดูบอลวันนี้ขอให้สนุกสนานนะครับติดไปโนไว้หน่อยเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ